สวัสดีค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะเดินทางจากภูเก็ตไปขอนแก่นแล้วมีอาวุธไปด้วยเราจะทำยังไงกันค่ะ เราเดินไปที่เคาน์เตอร์ของสายการบินที่เราจองไว้นะคะ เพื่อติดต่อการฝากอาวุธปืน วันนี้เราจองของ แอร์เอเชีย นะคะ จากภูเก็ตไปขอนแก่นค่ะ เคาน์เตอร์ก็จะมองเห็นได้ง่ายนะคะ เข้าประตูมาก็เจอเคาน์เตอร์ของแต่ละสายการบินเรียงรายกันอยู่เลย ใครสะดวกเช็คอินที่ตู้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครจะฝากอาวุธให้ติดต่อที่เคาน์เตอร์เท่านั้นค่ะ ที่หน้าเคาน์เตอร์สายการบินนะคะ ก็จะขึ้นจอมอนิเตอร์อ่าสำหรับผู้ที่จะติดต่อฝากอาวุธปืนอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเคาน์เตอร์แล้ว เจ้าหน้าที่ของสายการบินกำลังประสานงานกับกรมสรรพาวุธของสนามบินให้นะคะ เราก็รอรอนิดนึงใครที่จะมาฝากอาวุธต้องเผื่อเวลาก่อนเดินทางสองชั่วโมงนะคะ บางครั้งก็ใช้เวลาแป๊บเดียว นี่คืออาวุธของเรานะคะที่เราจะนำขึ้นเครื่องไปด้วย จากนั้นพอเจ้าหน้าที่ประสานงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นำเราไปที่ห้องตรวจอาวุธนะคะ และตอนนี้เจ้าหน้าที่ของสนามบินก็มาพาเราไปที่ห้องตรวจอาวุธแล้วนะคะ ถ้าของสนามบินภูเก็ตนะคะ เดินเข้าประตูมาจะเลี้ยวซ้าย แต่เราต้องไปติดต่อเคาน์เตอร์ของสนามบินก่อนนะคะ เพื่อที่จะประสานงานกับกรมสรรพาวุธของสนามบินค่ะ ห้องตรวจอาวุธของสนามบินภูเก็ตก็จะอยู่สุดท้ายของอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เราก็เดิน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 ตามพี่เจ้าหน้าที่ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงห้องตรวจอาวุธค่ะ เราเดินมาถึงจุดรับอาวุธปืนแล้วนะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้นำปืนแล้วก็เจ้าของปืนเข้าไปในห้องเพื่อตรวจเอกสารและตรวจรายละเอียดปืนต่างๆนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมเมื่อพาอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน สิ่งเทียมอาวุธปืน หากมีความจำเป็นต้องนำขึ้นเครื่องโปรดติดต่อด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะคะ บัตรประจำตัวประชาชน บัตรข้าราชการ บัตรรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นๆ สอง ใบอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนที่ยังมีอายุใช้งานในวันเดินทางนะคะ หรือหนังสือรับรองการพาอาวุธปืนที่ออกให้โดยส่วนข้าราชการค่ะ สาม บัตรผ่านขึ้นเครื่องของเรานะคะ ที่เราไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เมื่อกี้ ทั้งหมดเป็นเอกสารตัวจริงนะคะ แนะนำให้ถ่ายเอกสารไปด้วยค่ะ เพราะเจ้าหน้าที่จะขอเป็นเอกสารด้วยนะคะ อ่า แนะนำให้ถ่ายเผื่อทั้งขาไปและขากลับนะคะ สนามบินขอนแก่นที่ถ่ายเอกสารจะอยู่ใกล้ๆ ส่วนสนามภูเก็ตต้องขึ้นไปที่ชั้นสามนะคะ หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจรายละเอียดเสร็จแล้ว ปืนรุ่นอะไร กระสุนกี่นัด แม็กกี่แม็ก ก็จะเข้าเครื่องสแกนตรงนี้นะคะ ขณะที่สแกนเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอขึ้นเครื่องตามปกติเลยจ้า